วิธีเช็คเงิน เยียวยาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน สิบสามนาฬิกาหรือบ่ายโมง กดเงินไปใช้ได้เลย ก่อนรับชมคลิป กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลย จะอัปเดตข่าวแบบด่วนด่วนด่วน Family News คุณพ่อแชร์ข่าว กดติดตามไว้เลย เช็คอย่างไร เงินเยียวยา สามพัน บาท โอนเข้าบัญชีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน วันที่ สี่ กรกฎาคม วันนี้เวลาบ่ายโมง เงินเยียวยาโควิด สิบเก้า จำนวนเงิน สามพัน บาท จะโอนเข้าบัญชีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน โดยผู้ถือบัตรมีสิทธิ์ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านคน สามารถกดเงินสดออกมาใช้ได้ทันที สืบเนื่องจากข้อมูล คอลเซ็นเตอร์กรมบัญชีกลาง จะโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้ระบุเวลาชัดเจน คือเวลาบ่ายโมง โดยการตรวจสอบจะมี สอง วิธี คือ หนึ่ง นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไปตรวจสอบยอดเงินที่เครื่อง เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทย สอง ตรวจสอบผ่านระบบอัตโนมัติของศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์เก้า สองสามสี่ห้า ตลอด เจ็ด วันหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยโทรเข้าศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์แล้วกดหนึ่งสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือต้องการตรวจสอบข้อมูลให้กด สาม ถามยอดวงเงินคงเหลือ ดูจบแล้วกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลย จะอัปเดตข้อมูลแบบด่วนด่วนด่วนทันใจนาทีต่อนาที Family News คุณพ่อแชร์ข่าว กดติดตามไว้เลย